สวัสดีครับค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Thai New Podcast รายการที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกข่าวการเมืองไทยแบบไม่อ้อมค้อม ตอนนี้เราจะพูดถึงรายการดังจากช่อง Voice ที วี ชื่อว่าตรงไปตรงมา สี่ เดือนรัฐบาลภูมิใจไทย สร้างผลงานหรือ สร้างปัญหาแขกรับเชิญในตอนนี้คือ ทนายอุ่น บุรีรัมย์ที่ออกมาเปิดโปงและตั้งคำถามถึงการแทรกแซงทางการเมืองในกระบวนการยุติธรรมของไทย หลังจากรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล เข้ามาบริหารครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแรก สองคดีใหญ่ที่ถูกพูดถึงคือ คดีเลือกตั้งวุฒิสภา เอส อี คดีที่ดินเขากระโดง ทนายอุ่นตั้งข้อสงสัยว่ารัฐบาลอาจกำลังพยายามล้มคดีหรือบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม พร้อมเปิดเผยถึงคดีสินบน สี่สิบ ล้านบาทที่เชื่อมโยงกับรัฐมนตรีระดับสูงในคณะรัฐมนตรี ทั้งหมดนี้เป็นคำถามสำคัญ รัฐบาลภูมิใจไทยกำลังสร้างผลงานหรือกำลังสร้างปัญหาให้กับระบบยุติธรรมไทยกันแน่ ติดตามเรื่องราวเข้มข้นแบบเจาะลึกได้ที่นี่ใน Thai New Podcast อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกข่าวร้อนและการวิเคราะห์การเมืองไทยที่คุณต้องฟัง
สวัสดีครับ เอ่อในช่วง สี่ เดือนแรกของรัฐบาลชุดใหม่นะครับ มีประเด็นที่สังคมสนใจเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรม คือมีคำถาม มีข้อสงสัยเกี่ยวกับคดีสำคัญสำคัญครับ ที่อาจจะโยงใยกับผู้มีอำนาจ และก็มีเรื่องใหม่ๆผุดขึ้นมาอีก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเหล่านี้กันครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการรวบรวมประเด็นมุมมองจากคุณภัทราพงศ์สุภศรหรือที่รู้จักกันในชื่อทนายอั๋นบุรีรัมย์อะค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นคนที่ออกมาให้ข้อมูล แล้วก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดมาตลอด
ครับเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเออจะมาดูข้อกล่าวหาต่างๆ ที่ปรากฏในข้อมูลที่คุณทนายอ่านให้มา ทั้งเรื่องความพยายามแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ความคืบหน้าคดีใหญ่ๆอย่างเขาประดง คดีเลือกตั้งสว แล้วก็ประเด็นร้อนล่าสุดเรื่องสินบน สี่สิบ ล้าน มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยครับ ข้อกังวลเรื่องการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม อันนี้มีสัญญาณอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ค่ะ คือจากข้อมูลที่ได้รับนะคะ ทนายอั๋นเคยออกมาเตือนไว้แล้ว ตั้งแต่ช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเลย ว่าให้จับตาดูกระบวนการยุติธรรมให้ดี โดยเฉพาะการโยกย้ายตำแหน่งสำคัญสำคัญ ซึ่งเขาก็มองว่าอาจจะส่งผลต่อทิศทางคดีที่เกี่ยวพันกับการเมืองได้ค่ะ
ครับ แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรที่เอ่อดูเหมือนจะสนับสนุนข้อกังวลนั้นบ้างครับ เห็นข้อมูลพูดถึงการแต่งตั้งบางตำแหน่ง
ใช่ค่ะ มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องการแต่งตั้งบุคคลท่านหนึ่งที่เคยอยู่ในทีมกฎหมายสู้คดีเขาประโดง คือเป็นฝั่งตรงข้ามกับการรถไฟนะคะ ให้เข้ามาเป็นโฆษกกระทรวงยุติธรรม
อ๋อครับ แล้วก็ยังมีเรื่องตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองด้วยที่เอ่อมีคนมองว่าท่านอาจจะใกล้ชิดกับทางเขาประโดง หรือที่เรียกว่าลูกหม้อเขาประโดง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีการแต่งตั้งคนที่เคยทำคดีสำคัญเข้ามาทำงานใกล้ชิดอีก
ถูกต้องค่ะ มีข้อมูลว่ารัฐมนตรีท่านนี้ แต่งตั้งบุคคลที่เคยมีบทบาทในคดีสำคัญสองคดีเลยนะคะ คือทั้งคดีเลือกตั้งสว แล้วก็คดีเขาประโดง เข้ามาเป็นคณะทำงานหรือตำแหน่งใกล้ตัว ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เกิดคำถามตามมา
ครับ แล้วในมุมมองของคุณทนายอ่างเอง เขามองเรื่องนี้ยังไงครับ ชัดเจนแค่ไหน
มุมมองของทนายอั๋นค่อนข้างชัดเจนค่ะ คือเขาเห็นว่าการแต่งตั้งแบบนี้มันเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมที่น่ากังวล แล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่คิดแบบนี้ คนในแวดวงนักกฎหมายหลายคนก็เห็นเหมือนกัน ก็กังวลเรื่องความเป็นกลางเหมือนกันค่ะ
น่าคิดนะครับ การวางคนในตำแหน่งแบบนี้ มันส่งผลต่อความเชื่อมั่นได้จริง ๆ แล้วมีข้อมูลเกี่ยวกับปฏิกิริยาจากสว หรือภาคประชาชนบ้างไหมครับ
มีข้อมูลนะคะว่ากลุ่มประชาชนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ เขาก็วางแผนจะไปถามความเห็นจากสวกลุ่มที่เคยเคลื่อนไหวเรื่องทำนองนี้มาก่อน ว่าพอเห็นสัญญาณที่พวกเขามองว่าชัดเจนขึ้นแบบนี้ จะมีความเห็นหรือทำอะไรต่อไหม แต่ทางทนายอั๋นเองก็คาดไว้นะคะว่าสวกลุ่มนั้นอาจจะนิ่งเฉยไป เพราะอาจจะถูกมองว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับฝ่ายผู้มีอำนาจปัจจุบันค่ะ
โอเคครับ ประเด็นเรื่องแทรกแซงนี้ก็น่ากังวลจริง ๆ ซึ่งก็นำมาสู่คดีสำคัญสำคัญที่คุณทนายอั๋นพูดถึง เริ่มจากคดีที่ดินเขาประดมที่ยืดเยื้อมานาน เรื่องนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างครับในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมา
ความเคลื่อนไหวแรกๆเลยนะคะ ที่ถูกพูดถึงคือก่อนรัฐบาลแถลงนโยบายอีกค่ะ มีการตั้งทีมจากกระทรวงมหาดไทยออกมาแถลงว่าจะไม่เพิกถอนโฉนดเขาประดง ซึ่งอันนี้มันสวนทางกับแนวทางเดิมนะคะ แล้วก็คดีที่ ดี เอส ไอ กำลังดูอยู่ว่าจะรับเป็นคดีพิเศษไหม อันนั้นก็ดูเหมือนจะไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยค่ะ ซึ่งทนายอ่านก็คาดว่าสุดท้ายอาจจะไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษ
ครับ การออกมาบอกว่าไม่เพิกถอนทั้งที่เรื่องยังอยู่ในกระบวนการ กับคดีที่ ดี เอส ไอ เงียบไป มันก็ชวนให้คิดตามที่คุณทนายอ่านเปรียบเทียบว่า หรือว่า สี่ เดือนนี้รัฐบาลได้ทุนคืนแล้ว คือเคลียร์สองเรื่องนี้ก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน
ค่ะ ก็เป็นการเปรียบเปรยที่สะท้อนมุมมองว่าเอ่อเป้าหมายเร่งด่วนอาจจะเป็นการจัดการปัญหาคดีพวกนี้ก่อน เพื่อให้เดินหน้าเรื่องอื่นตามนโยบายได้สะดวกขึ้น ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ ต้องติดตามดูว่าจริงไหม
ครับ แล้วมีข้อมูลเชิงลึกหรือหลักฐานอะไรใหม่ ๆ ที่ทนายอั๋นจะเอามาเปิดเผยเพิ่มไหมครับ เห็นว่าจะไปยื่นเรื่องที่กรรมาธิการด้วย
ใช่ค่ะ เขามีแผนจะยื่นเรื่องนี้ต่อคณะกรรมาธิการการกฎหมายของสภาผู้แทนค่ะ ขอให้พิจารณาเป็นวาระเร่งด่วนเลย จุดประสงค์หลักๆ คืออยากให้เชิญคนที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงแบบเปิดเผย โดยเฉพาะท่านอธิบดีกรมที่ดิน แล้วก็คุณสุภชัยใจสมุทรค่ะ ทางทนายอั๋นบอกว่าพร้อมจะซักถามในชั้นกรรมาธิการเลย
โอ้โห ถ้าซักถามในกรรมาธิการแบบเปิดเผยนี่ น่าติดตามมากครับ แล้วมีอีกประเด็นที่ผมว่าก็น่าสนใจมากๆ คือ ข้อมูลเรื่องที่ดินพิพาทเอาไปค้ำประกันเงินกู้ อันนี้รายละเอียดเป็นยังไงครับ
อันนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ มีข้อมูลระบุว่าคนในพื้นที่เขาประดงบางส่วนนะคะ ได้เอาโฉนดที่ดินที่เป็นประเด็นพิพาทกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ ไปใช้ค้ำประกันเงินกู้จำนวนเงินที่เรียกว่ามหาศาลเลยนะคะ จากธนาคารรัฐถึง สาม แห่ง คือมีทั้งออมสิน กรุงไทย แล้วก็ธอสค่ะ
กู้เงินมหาศาลจากสามแบงก์รัฐ โดยใช้ที่ดินที่มีคดีอยู่เนี่ยนะครับ แล้วธนาคารเขาว่าไงต่อครับ
คือตามข้อมูลนะคะ พอมีกฎเกณฑ์ใหม่ๆ จากแบงก์ชาติออกมา แล้วก็ข่าวคดีเขาประโดงมันดังขึ้น ธนาคารทั้ง สาม แห่งก็เริ่มแจ้งไปทางผู้กู้ค่ะ ว่าขอให้เปลี่ยนหลักทรัพย์สินค้ำประกัน เพราะว่าที่ดินแปลงนี้มันมีความเสี่ยงทางกฎหมายสูง
ครับ แล้วทางฝั่งผู้กู้เขาทำยังไงครับ
มีรายงานนะคะว่าทนายความของฝั่งผู้กู้ที่ดินเขาประโดงเนี่ยได้เข้าไปคุย เข้าไปเจรจากับธนาคาร บอกว่ามั่นใจว่าจะชนะคดี ขอให้ธนาคารรอก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรเรื่องหลักทรัพย์ ซึ่งข้อมูลที่ทนายอันได้มาคือ หลังจากนั้นธนาคารก็ดูเงียบๆไป ไม่ได้ตามเรื่องนี้จริงจังต่อค่ะ
โห เรื่องมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วยังมีข้อมูลที่เอ่อดูตื่นเต้นกว่านั้นอีก ที่ว่ามีคนลึกลับ อ้างเป็นเจ้าหน้าที่แบงก์โทรมาให้ข้อมูลกับทนายอันโดยตรงเลย
ค่ะ อันนี้ทนายอ่านเล่าเองเลยนะคะว่ามีคนโทรศัพท์มาหา อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธอส สาขาอสมท แล้วก็ระบุชื่อนามสกุลเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งมาเลย ใช้ชื่อสมมุติว่านางกอสกุลขอ โดยกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่คนนี้แหละเป็นคนอนุมัติเงินกู้ก้อนใหญ่ให้กลุ่มคนเขาประโดง
โห แล้วมีรายละเอียดอะไรที่ทำให้มันดูเอ่อพีคเป็นพิเศษไหมครับ
แหล่งข่าวลึกลับคนนี้อ้างนะคะว่าเงื่อนไขการกู้คือต้องรับเป็นเงินสดเท่านั้น แล้วเงินมันเยอะมากถึงขั้นต้องใช้รถตู้ขนไปส่งที่บุรีรัมย์แล้วก็มีการอ้างด้วยนะคะว่ามีรถตำรวจนำทางไปด้วย ตอนขนเงินสดครั้งนั้น หลังจากนั้นก็มีข้อมูลอีกว่าเจ้าหน้าที่หญิงคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนอนุมัติเนี่ยเดินทางไปฟิลิปปินส์แล้วก็ยังอยู่ที่นั่นค่ะ
โห ข้อมูลนี้ถ้าจริงนี่เรื่องใหญ่มากนะครับ แต่แน่นอนว่ายังเป็นแค่คำกล่าวอ้าง
ถูกต้องค่ะ ทนายอั๋นย้ำชัดเจนเลยว่านี่คือข้อมูลที่ได้รับแจ้งมา ซึ่งต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงกันอย่างละเอียด แต่เขาก็ตั้งใจจะนำข้อมูลนี้ ทั้งชื่อทั้งนามสกุลที่ได้มาเนี่ย ให้ทางกรรมาธิการช่วยตรวจสอบต่อ การที่แหล่งข่าวระบุชื่อแบงก์สาขา ชื่อคนชัดเจน ก็น่าจะทำให้พอตรวจสอบได้นะคะ
ครับ แล้วทนายอ่านมองทิศทางคดีเขาประดงหลังจากนี้ไว้ยังไงบ้างครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เขามี
เขาประเมินนะคะว่าน่าจะมีความพยายามยื้อคดีนี้ออกไปให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาจจะมีการไปฟ้องร้องคดีในศาลเพิ่มเติมอีก ถึงแม้ว่าเอ่อเมื่อ แปด สิงหาที่ผ่านมาศาลจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่งตัดสินไปแล้วว่า ที่ดินเป็นของการรถไฟก็ตาม
การฟ้องเพิ่มนี่คือเพื่อซื้อเวลาหรือว่ามีเป้าหมายอื่นครับ
อาจจะทั้งสองอย่างนะคะ คือซื้อเวลาด้วย แล้วก็อาจจะใช้เป็นประเด็นการเมืองได้ด้วย แบบว่าแสดงให้เห็นว่ายังสู้เพื่อคนในพื้นที่อยู่นะ อะไรแบบนี้ แล้วก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตเรื่องการลาออกของผู้ว่าการรถไฟคนก่อนด้วยนะคะ ว่าอาจจะเกี่ยวกับการกดดันในคดีนี้หรือเปล่า เช่น อาจจะถูกขอให้แก้คำฟ้องหรือให้อ่อนข้อลง ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลให้ตัดสินใจลาออกทั้งที่สัญญายังเหลืออยู่ค่ะ
เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจครับทำให้เห็นภาพความซับซ้อนของคดีนี้มากขึ้น ทีนี้มาดูอีกคดีที่คุณทนายอั๋นให้ความสำคัญคือ คดีเลือกตั้งสวเรื่องฮั้วเลือกตั้ง คดีนี้มีความคืบหน้าอย่างไงบ้างครับ ตามข้อมูลที่ได้มา
ข้อมูลล่าสุดเลยนะคะ จากแหล่งข่าวที่คุณทนายอ่านอ้างถึงเนี่ย บอกว่าสถานการณ์คดีนี้พลิกแล้วค่ะ ในชั้นการพิจารณาของคณะทำงานของกกตที่มีท่านเลขาธิการกกตหรือที่ทนายอ่านเรียกว่าพี่แหวงดูแลอยู่
คำว่าพลิกนี่คือพลิกไปทางไหนครับ ไม่เหมือนที่คาดกันไว้เหรอครับ
พลิกไปในทางที่แหล่งข่าวของทนายอั๋นเชื่อว่าน่าจะนำไปสู่การยกคำร้องในที่สุดค่ะ คืออาจจะไม่มีการตัดสินว่ามีความผิดเกิดขึ้น
เอาทำไมล่ะครับ ในเมื่อดูเหมือนจะมีข้อมูลมีข้อร้องเรียนเยอะแยะเลย กระบวนการมันเป็นยังไงครับ ที่ทนายอั๋นอธิบาย
คือทนายอั๋นชี้ไปที่กระบวนการในชั้นคณะทำงานชุดนี้นะคะ ซึ่งมีกรรมการหลายคน เขาระบุว่ามีการอ้างเอกสารเยอะมาก ประมาณ แปดหมื่น หน้า แต่ประเด็นคือคณะทำงานชุดนี้มีความเห็นออกมาต่างกันสุดขั้วเลย บางคนว่าผิด บางคนว่าไม่ผิด คือมันไม่มีเอกภาพในการสรุปความเห็นค่ะ
ครับ แล้วความเห็นที่ไม่เป็นเอกภาพแบบนี้ มันจะส่งผลยังไงต่อครับ ในมุมมองของคุณทนายอั๋น
ทนายอั๋นคาดการเลยค่ะว่ากกตชุดใหญ่หรือคณะกรรมการกกตทั้งคณะเนี่ยจะใช้ประเด็นความเห็นที่ต่างกันนี่แหละเป็นเหตุผลในการมีมติยกคำร้องอาจจะอ้างว่าเป็นมติเสียงข้างมากไปแล้วที่สำคัญคือเขาเชื่อว่าถ้ากกตยกคำร้องครั้งนี้ก็คือจบเลยไม่สามารถเอากลับมาพิจารณาใหม่ได้อีกแล้ว
หมายความว่าถ้ากกตชุดใหญ่บอกไม่ผิดก็คือปิดประตูคดีนี้เลย ตามความเข้าใจของคุณทนายอั๋น
ตามความเห็นและข้อมูลที่ทนายอ่านได้มาคือเป็นแบบนั้นแหละค่ะซึ่งเขามองว่าอาจการใช้ช่องว่างของกระบวนการเพื่อให้ผลออกมาเป็นคุณกับฝ่ายที่ถูกกล่าวหา
แล้วเรื่องกรอบเวลาล่ะครับ คาดการไว้ไหมครับว่าจะชัดเจนเมื่อไหร่
คณะทำงานมีเวลาพิจารณาประมาณ เก้าสิบ วันค่ะและทนายอ่านก็เชื่อว่ากกตชุดใหญ่น่าจะตัดสินใจเรื่องนี้ภายในอายุของรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้แหละค่ะ
ดูเหมือนคุณทนายอั๋นก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ มีการเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ด้วย
ใช่ค่ะมีข้อมูลว่าทนายอั๋นได้ยื่นเรื่องพร้อมหลักฐานไปแล้วนะคะกล่าวหาท่านเลขาธิการกกตหรือพี่แหวงว่ามีการออกระเบียบภายในบางอย่างที่เขามองว่ามันขัดกับกฎหมายหลักคือพรบแล้วก็อาจจะเข้าข่ายความผิดทางอาญาได้ด้วยเขายังอ้างด้วยนะคะว่าเรื่องนี้ทำให้กกตต้องเรียกประชุมด่วนเลย
อ๋อ เป็นการพยายามใช้กฎหมายสู้กลับไปอีกทาง น่าติดตามครับว่าจะส่งผลอะไรไหม ทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้ายที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน คือเรื่องสินบน สี่สิบ ล้านบาท ที่รัฐมนตรีดีอีออกมาเปิดเผยเอง เรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ เรื่องเริ่มจากคุณชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลตอนนั้นนะคะ ท่านให้สัมภาษณ์ว่ามีคนพยายามติดต่อผ่านสสคนหนึ่งเสนอเงินสินบนให้เดือนละ สี่สิบ ล้านบาท เพื่อแลกกับการที่กระทรวงจะไม่ไปยุ่งหรือละเว้นการปราบปรามเว็บพนันบางกลุ่ม
พอข่าวออกมาก็เป็นเรื่องใหญ่เลย สังคมก็ถามหาความชัดเจน ว่าใครเสนอ ใครคือสสคนกลาง
ใช่ค่ะ กลายเป็นประเด็นใหญ่เลยทั้งชื่นชมความกล้า ทั้งตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบที่ต้องทำต่อให้สุด ทนายอั๋นก็เป็นคนหนึ่งที่เรียกร้องให้ตรวจสอบอย่างจริงจังค่ะ
แล้วทางรมตดีอีท่านดำเนินการยังไงต่อครับหลังจากนั้น
ตอนแรกก็มีการตั้งกรรมการสอบภายในก่อนค่ะกำหนดเวลาไว้หนึ่งเดือน ซึ่งก็มีเสียงวิจารณ์ว่าช้าไปไหม แต่ต่อมาคุณชัยชนกก็ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ด้วยตัวเองแล้วค่ะ
ครับ คุณทนายอั๋นมีมุมมองหรือข้อสังเกตอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับ เขามีข้อกังขาอะไรไหม
เขามีข้อสังเกตหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกคือเรื่องกรอบเวลาสอบหนึ่งเดือน ที่มองว่ามันนานไปสำหรับกระทรวงดีอี ซึ่งน่าจะมีเครื่องมือทางเทคโนโลยีตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นได้เร็วกว่านั้น
ครับ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ เรื่องการไปแจ้งความ
มีการตั้งคำถามค่ะว่าทำไมตอนที่รัฐมนตรีไปแจ้งความถึงไปคนเดียว ทำไมไม่เอาสสคนที่อ้างว่าเป็นคนกลางไปด้วย เพื่อให้ข้อมูลในฐานะพยานสำคัญ
นั่นสิครับ แล้วตัวตนของสสคนกลางคนนั้น มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากแหล่งข่าวเราไหมครับ
ทนายอั๋นเปิดเผยว่าอามีกระแสข่าวลือออกมานะคะว่ามีบุคคลระดับเจ๊ใหญ่ในพรรคภูมิใจไทย เสนอตัวหรือถูกมองว่าอาจจะเป็นสสคนกลางคนนั้น แต่ตรงนี้ทนายอั๋นย้ำนะคะว่าเป็นแค่ข่าวลือยังไม่ยืนยันว่าจริงไหม
เข้าใจครับ แล้วในส่วนของไอ้โม่งหรือคนที่เสนอสินบนตัวจริงล่ะครับ ทนายอ่านเชื่อว่ามีตัวตนจริงไหมครับ
เขาแสดงความเห็นไว้น่าสนใจค่ะว่าถ้าสุดท้ายเปิดตัวคนเสนอออกมาแล้วกลายเป็นแค่คนระดับล่างๆหรือดูเหมือนเป็นแพะมันก็จะยิ่งทำให้เรื่องนี้ดูไม่น่าเชื่อถือไปกันใหญ่เพราะสินบนระดับ สี่สิบ ล้านต่อเดือนให้รัฐมนตรีเนี่ยคนเสนอควรจะต้องมีศักยภาพมีเครือข่ายธุรกิจที่ใหญ่พอสมควรไม่ใช่ใครก็ได้ซึ่งต่อมาก็มีข้อมูลจากรมต.เพิ่มว่าเป็นลูกเจ้าของบ่อนก็คงต้องรอดูว่าจะระบุตัวตนได้ชัดเจนสมเหตุสมผลแค่ไหนนะคะ
ครับ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งเรื่องการแต่งตั้ง ความคืบหน้าคดีเขาประดง คดีฮั้วสวที่ดูแปลกๆ รวมถึงเรื่องสินบน สี่สิบ ล้านที่ยังคลุมเครือ คุณทนายอ่านเขาสรุปผลกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมโดยรวมไว้ยังไงบ้างครับ
ไปนะคะจากข้อมูลที่เขาติดตามมาในช่วงสี่เดือนนี้เขามองว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกำลังทำให้กระบวนการยุติธรรมไทยดูบิดเบี้ยวแล้วก็ผิดเพี้ยนไป คือมีความกังวลมากว่าอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ซึ่งมันจะกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในระยะยาวเลยค่ะ
ครับ เขายังเน้นด้วยใช่ไหมครับว่า คดีพวกนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของใคร
ใช่ค่ะ เขาย้ำว่าทั้งคดีฮั้วสวและคดีขอประดงเนี่ย มันกระทบประโยชน์สาธารณะ กระทบหลักการของประเทศ ถ้าคดีเหล่านี้มันไม่ตรงไปตรงมา หรือผลออกมาค้านสายตาประชาชน มันก็เป็นสัญญาณอันตรายต่อหลักนิติธรรม ก็เหมือนกับความพ่ายแพ้ของสังคมไทยโดยรวม ที่กระบวนการยุติธรรมถูกตั้งคำถามเรื่องความเป็นกลางค่ะ
สรุปได้ว่าจากการเจาะลึกข้อมูลที่คุณทนายอั๋นบุรีรัมย์นำเสนอมา เราเห็นภาพความกังวลชัดเจนนะครับ ทั้งการแทรกแซงผ่านการแต่งตั้งคน สัญญาณความพยายามจะชะลอหรือเบี่ยงเบนคดีสำคัญอย่างเขาประดง คดีฮั้วสว แล้วก็ข้อกล่าวหาเรื่องสินบนครั้งใหญ่ ที่ยังต้องการความโปร่งใส ความจริงให้ปรากฏ
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยข้อกล่าวหา ความเคลือบแคลงสงสัยแบบนี้ สังคมไทยเราจะมีกลไกหรือหลักประกันอะไร ที่จะช่วยค้ำจุนให้กระบวนการยุติธรรม สามารถยืนหยัดทำหน้าที่ได้อย่างอิสระ เป็นกลาง แล้วก็เป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับทุกคนได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าใครจะอยู่ในอำนาจทางการเมืองก็ตาม